แล้วรู้สึกเสียดายช่วงเวลาตรงนี้ไหมคุณแอนบอกว่าสี่สิบค่อย
ประมาณนั้น
work life balance ตอนนี้แบบลุยเพื่อเงินก่อนทุกวันนี้เคยรู้สึกฉันน่าจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นหรืออะไรอย่างนี้บ้าง
ไม่เสียดายเพราะว่าแอนแอนชอบแอนชอบทำงานแอนไม่สามารถที่จะว่างได้ค่ะคืออันเนี้ยเพื่อนๆหรือคนรอบข้างเนี่ยจะบอกให้แอนบอกว่าหัดพักผ่อนเขาเขาบอกให้แอน
อืม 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 <laughs> พักบ้างลูก
หัดพักผ่อนอะแต่ว่าเหมือนมันพักไม่ได้มันก็มันก็แล้วแต่นิสัยคนหรือเปล่าคะแอนใช่
<laughs> อ่า แต่ก็สนุกเนาะใช่ไหมทุกคนก็สนุก
แอนสนุกคือบางทีคนอื่นไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวแบบพักผ่อนจริงๆเลย
อ่า
แต่สำหรับแอนอะถ้าแอนไปเที่ยวต่างประเทศเนี้ย แอนต้องทำงานไปด้วยแอนต้องเอาคอนเทนต์ไปถ่ายคือต้องได้งานกลับมาคือไม่สามารถที่จะไปเที่ยวเฉยๆได้
อืม อืม อืม
มันรู้สึกว่ามันเสียดายเวลาค่ะมันแอนอาจจะตึงตึงเกินไปด้วยหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้
อืม แต่เราก็ happy ไงใช่ไหมแล้วผลลัพธ์ได้เปรียบคนอื่น
แอนแอนชอบแบบนั้นแอนชอบชีวิตแบบนั้นแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายอย่างที่ถ้าเกิดว่าใครบางคนบอกว่าแบบเฮ้ยให้ใช้ชีวิตตอนนี้เที่ยวก่อนที่เราจะเที่ยวไม่ไหวอะไรใช่ไหมแต่แอนไม่ได้ชอบเที่ยวไง
อ่า นั่นเลย <laughs> ใช่ฉันชอบทำงานอ่ะหาเงินอ่ะ
ใช่ แอนแอนแอนชอบเงิน
เออเออดี
ก็เลยแบบคิดว่าไม่น่าจะรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube Vcommerce และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะคะ